เที่ยวดีมีคืน 2568 ลดหย่อนภาษีท่องเที่ยวที่คุ้มค่าและเป็นโอกาสที่ไม่ควรพลาด เที่ยวดีมีคืน 2568 เงื่อนไขและข้อมูลสำคัญที่ต้องรู้ เที่ยวดีมีคืน 2568 เป็นโครงการท่องเที่ยวลดหย่อนภาษีที่เปิดโอกาสให้ประชาชนและนิติบุคคลสามารถนำค่าใช้จ่ายจากการเดินทางท่องเที่ยวในประเทศไทยมาหักลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาได้อีกครั้งในช่วงวันที่ 29 ตุลาคม ถึง 15 ธันวาคม 2568 เริ่มวันไหน โครงการเที่ยวดีมีคืน 2568 เริ่มวันที่ 29 ตุลาคม 2568 และจบวันที่ 15 ธันวาคม 2568 นี้ เป็นโอกาสที่ดีสำหรับคนที่ต้องการเดินทางท่องเที่ยวในประเทศและต้องการลดหย่อนภาษี ใครใช้สิทธิ์ได้ บุคคลธรรมดาที่ต้องยื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาปี 2568 นิติบุคคลเช่นบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคล ลดหย่อนภาษีได้เท่าไหร่สำหรับบุคคลธรรมดา เที่ยวเมืองรอง 55 จังหวัดและบางอำเภอของเมืองหลักลดหย่อนภาษีได้ 1.5 เท่า เที่ยวเมืองหลักลดหย่อนภาษีได้ 1 เท่า โดยนำค่าใช้จ่ายตามที่จ่ายจริงมาหักลดหย่อนภาษีได้สูงสุดไม่เกิน 20,000 บาทแบ่งเป็น 2 ส่วน 10,000 บาทแรกใช้ได้ทั้งใบกำกับภาษีทั้งแบบกระดาษและแบบอิเล็กทรอนิกส์ e-Tax Invoice 10,000 บาทหลังใช้หลักฐานแบบอิเล็กทรอนิกส์เท่านั้น e-Tax Invoice ตัวอย่าง เที่ยวเมืองรองจ่าย 20,000 บาท สามารถหักลดหย่อนภาษีได้ 1.5 เท่าคือ 30,000 บาท เที่ยวเมืองหลักจ่าย 20,000 บาท สามารถหักลดหย่อนภาษีได้ 1 เท่าคือ 20,000 บาท สำหรับนิติบุคคลเช่นบริษัทห้างร้าน สามารถนำค่าใช้จ่ายจากการจัดอบรมสัมมนาในประเทศ เช่นค่าห้องสัมมนาค่าห้องพักค่าขนส่งมาหักรายจ่ายตามที่จ่ายจริงได้สูงสุดไม่เกิน 20,000 บาท เมืองรอง 2 เท่า เมืองหลัก 1.5 เท่า จุดสำคัญสำหรับนิติบุคคลคือต้องใช้ใบกำกับภาษีแบบอิเล็กทรอนิกส์ e-Tax Invoice เท่านั้นยกเว้นค่าขนส่งสามารถใช้ใบรับอิเล็กทรอนิกส์ได้ ใช้กับโรงแรมร้านอาหารได้ไหมสำหรับบุคคลธรรมดา ค่าใช้จ่ายที่ใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีได้คือค่าที่พักโรงแรมรีสอร์ทค่าที่พักโฮมสเตย์ที่ได้รับรองมาตรฐานโฮมสเตย์ไทยสถานที่พักที่ไม่เป็นโรงแรมที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายและค่าบริการของร้านอาหารค่าอาหารค่าเครื่องดื่มรวมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และค่าบริการ service charge โดยต้องเป็นผู้ประกอบการที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม VAT เท่านั้นและสามารถออกใบกำกับภาษีแบบเต็มรูปได้สำหรับนิติบุคคล ค่าใช้จ่ายที่ใช้สิทธิ์ได้ประกอบด้วยค่าใช้จ่ายห้องสัมมนาค่าห้องพักค่าขนส่งรายจ่ายอื่นที่เกี่ยวข้องกับการอบรมสัมมนาภายในประเทศที่จัดให้แก่ลูกจ้างและค่าบริการของผู้ประกอบธุรกิจนำเที่ยวหากจัดอบรมสัมมนาทั้งในเมืองหลักและเมืองรองในครั้งเดียวกันให้หักรายจ่ายที่สามารถแยกได้โดยชัดแจ้งว่าเกิดขึ้นในท้องที่ใดแต่ถ้าไม่สามารถแยกได้ให้นำมาหักรายจ่ายได้ 1.5 เท่าของรายจ่ายตามที่จ่ายจริง เมืองรองมีจังหวัดไหนบ้าง จังหวัดเมืองรองที่สามารถใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีได้มากกว่าเมืองหลักประกอบด้วย 55 จังหวัดและบางพื้นที่ของเมืองหลัก 15 จังหวัดซึ่งรวมถึง ภาคเหนือ เชียงราย น่าน พะเยา แพร่ ลำปาง ลำพูน อุตรดิตถ์ แม่ฮ่องสอน พิษณุโลก พิจิตร ตาก เพชรบูรณ์ นครสวรรค์ สุโขทัย กำแพงเพชร และอุทัยธานี ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ กาฬสินธุ์ ชัยภูมิ นครพนม บุรีรัมย์ บึงกาฬ มหาสารคาม มุกดาหาร ยโสธร ร้อยเอ็ด ศรีสะเกษ สกลนคร สุรินทร์ หนองคาย หนองบัวลำพู อำนาจเจริญ อุดรธานี อุบลราชธานีและเลย ภาคกลางและภาคตะวันตก ชัยนาท ราชบุรี ลพบุรี สมุทรสงคราม สิงห์บุรี สุพรรณบุรี และอ่างทอง ภาคตะวันออก ตราด จันทบุรี นครนายก ปราจีนบุรี และสระแก้ว ภาคใต้ ชุมพร ตรัง นครศรีธรรมราช นราธิวาส ปัตตานี พัทลุง ระนอง สตูล และยะลา ต้องลงทะเบียนไหม โครงการเที่ยวดีมีคืน 2568 ไม่ต้องลงทะเบียนใดๆ หากใครต้องการใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษี สามารถเดินทางไปท่องเที่ยวแล้ว ขอใบกำกับภาษีแบบเต็มรูปจากโรงแรมหรือร้านอาหารที่ไปใช้บริการมาได้เลย โดยใช้ได้ทั้งแบบกระดาษ เฉพาะ 10,000 บาทแรก และแบบอิเล็กทรอนิกส์ ใช้ได้ 20,000 บาท ใช้หลักฐานอะไรบ้าง ใบกำกับภาษีแบบเต็มรูปที่ระบุชื่อนามสกุลเลขประจำตัวประชาชนของผู้มีเงินได้ระบุวันเดือนปีที่เข้าพักหรือรับบริการจากร้านอาหารและจังหวัดที่พักหรือร้านอาหารตั้งอยู่ สามารถใช้ได้ทั้งแบบกระดาษ เฉพาะ 10,000 บาทแรก และแบบอิเล็กทรอนิกส์ ใช้ได้ทั้ง 10,000 บาทแรกและ 10,000 บาทหลัง โดยนำมาใช้เป็นหลักฐานประกอบการยื่นภาษี 2568 ในช่วงเดือนมกราคม มีนาคม 2569 ทั้งนี้ หากเป็นใบกำกับภาษีแบบอิเล็กทรอนิกส์ข้อมูลจะปรากฏในระบบของกรมสรรพากร โดยไม่ต้องแนบเอกสารหลักฐาน ได้เงินคืนเท่าไหร่ เที่ยวดีมีคืน 2568 สำหรับบุคคลธรรมดาสามารถหักค่าใช้จ่ายได้ตามที่จ่ายจริงสูงสุดไม่เกิน 20,000 บาท เมืองหลัก 1 เท่า และ 30,000 บาท เมืองรอง 1.5 เท่า ซึ่งถ้าอยากรู้ว่าเราจะได้เงินคอ